This is the third bout of tonight, Thailand versus the fighter from Iran. Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Iran, Mohamed Rahmani.
นักมวยจากแดนเปอร์เซียครับช่วงนี้เข้ามาหากินในเมืองไทยกันเพียบเลยครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศอิหร่านครับอายุยี่สิบเก้า
และคนนี้ก็คือโมฮัมหมัดรามานีครับ
ปี ขึ้นชื่อว่านักมกนักชกจากอิหร่านครับ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แล้ววันนี้บุกสังเวียน LWC Super Champ โมฮัมเหม็ด รามาเด ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นั่นเองนะครับ และ มุมแดงจากประเทศไทยนั่นเองนะครับ นักชกวัย สิบหก ปีดาวรุ่งจากเมืองรถม้าจังหวัดลำปาง Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปาง
เจ้าหมาพยศจากจังหวัดลำปางครับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปาง ฟอร์มนี่กำลังสดใสซาบซ่าเลยครับวัยแค่สิบหกปี
ดาวรุ่งวัยสิบหก ปีครับ ชนะมา สามสิบห้า ไฟต์ด้วยกัน ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปาง วันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ที่เวทีมวยลุมพินีแห่งนี้นะครับ และสำหรับผู้ชี้ขาด
อ่ามาดูข้อมูลครับสิบหกกับยี่สิบเก้า สิบสามปีครับช่องว่างระหว่างวัยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับห้าเซนติเมตร ประสบการณ์เนี่ยโอ้โหฉัตรเพชรนี่อายุแค่สิบหกปีเนี่ยตัดต่อยมานี่ร่วมห้าสิบกว่าไฟต์แล้วครับ ไม่เป็นรองครับ
ภาษามวยเขาบอกว่าต่อยมาตั้งแต่ หัวเท่ากำปั้นเลยครับ
โอ้เดินขู่เลยครับโมฮัมหมัดรามานี่
แหมดูลูกป้ายหน้าฉัตรเพชรครับดูลูกป้ายหน้าสักก่อน
โอ้เด็กสิบหกนะครับเด็กคนนี้ครับ โอ้โห
อ้าวดูครับกรรมกรกรรมการไปกันหมด
โอ้แข็งแรงมากครับฉัตรเพชร
เชื่อแน่นอนว่าอาวุธเด็ดของรามานี่ก็อยู่ที่กำปั้นเลยครับ รอจังหวะในการปล่อยโอ้แต่ว่าเตะนี่ก็ใช้ได้นะครับรามานี่ครับ แต่ว่าเรื่องหลักเรื่องเหลี่ยมนี่ก็อย่างที่เรียนไปเลยครับ ฉัตรเพชรนี่ดูจะเหนือกว่า
โอ้ดูต้นต้นขาของฉัตรเพชรนี่โอ้โหแน่นมากครับ บ่งบอกเลยครับว่าเตะหนักครับ โอ้ดูนี่ครับแลกแข้งกันโอ้ยเต็มชายโครงครับแข้งขวาฉัตรเพชร
รามานี่วันนี้ต้องลงทุนเลยครับถ้าจะเดินสามหมัดก็ต้องเดินไปใกล้ก็ต้องเสี่ยงกับแข้งของฉัตรเพชรเลยครับ อ่ะแลกเอา
อือหือคนหนึ่งเตะนอกเตะพับไหนครับอ่ะเฉียวเฉียวไปหน่อยครับไม่มีอะไรครับ เตะหลุดครับฉัตรเพชร
เริ่มจะมีรีรอแล้วครับรามานี่
โอ
โอ้โห
้ยแข้ง โอ้โห โอ้โดนเตะบ่อยๆนี่มันจะไม่มีแรงเอานะครับรามานี่
อ่ะถ้ามั่นใจว่าแข็งแกร่งก็เดินมาต่อครับ
โอ้โหหน้าตานี้ดูมีความกังวลเลยครับ
โอ้โหดึงจังหวะไต่สวยครับลูกนี้
เอายังไงครับรามานี่ โอ้โดนเตะพับนอกไปอีกครับ โอ้เป็นคนที่ออกแข้งได้สวยครับฉัตรเพชร
ออกหลุดบ่อยๆนี่จะเสียความมั่นใจนะครับ เดินเข้ามาหวดอีกแล้ว
กรรมการบอกยาเกียวครับ อ่ะโยกหาจังหวะอยู่ครับ โอ้หลังจากโดนไปสองสามแข้งนี่รามานี่หยุดไปเลยครับ
ก็คิดเยอะหน่อยนะครับจะออกอาวุธอะไรไปครับกลัวจะโดนสวน
อย่างว่าแหละครับหมัดกับแข้งครับแข้งมันยาวกว่าหมัดนะครับ มันต้องดักจังหวะดีๆครับ
พอใกล้หวดใกล้หวดเลยนะครับฉัตรเพชรมาอีกแล้ว เนี่ยจังหวะผิดไปหมดเลยครับรามานี่
โอ้หลุดอีกแล้วครับรามานี่ครับโอ้โหแต่แข้งขวาเมื่อสักครู่ครับเต็มชายโครงครับตัวแอนเลยครับ
โอ้โหยิงเตะยิงมั่นใจเลยครับ
โอ้โหคนนี้น่าเครียดครับดูภาพช้าครับ
แต่แรกๆยังตั้งตัวไม่ติดนะครับ เดินสาวกำปั้นใส่เลยครับ
โอ้ดูจังหวะป้ายหน้าจังหวะนี้ของฉัตรเพชรดูครับแข็งแรงมากครับ นี่ครับหัว
ลูกนี้ยังไม่ทันครับ
ฉัตรเพชรเองก็ต้องบล็อกหมัดของรามานี่ดีๆครับโอ้หมัดแกน่ากลัวครับ อ่ะยกสองครับ ใส่กันต่อครับหนุ่มไทยจากลำปางครับสิบหกปีเจอกับหนุ่มอิหร่านครับ
ฉัตรเพชรนี่ก็น่าจะมั่นใจมากขึ้นเลยครับเพราะยกแรกนี่ไต่เข้าเป้าได้หลายครั้ง รามานี่ยกนี้ต้องสู้แล้วล่ะครับ
โอ้โหดูครับ
แต่มันจะสู้ยังไงล่ะครับโดนตลอดนะครับมาอีกแล้ว
นี่ครับ โอ้ต้องระวังหมัดฉัตรเพชรแม่ คือเตะแล้วหน้าเปิดไม่ได้ครับกาดต้องอย่าตกครับ
อ่ะ ได้ลุ้นได้เสียวไปด้วยกันแล้วครับหลุดอีกแล้วครับรามานี่
ขยับขยับหาจังหวะอยู่ครับฉัตรเพชร โอ้รามานี่เองก็แม่คิดเยอะเลยครับ โอ้ก็จะออกได้แต่ละหมัดนี่โอ้ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
ต้นยกนี่ชิงเดินนะครับรามานี่ครับแต่ว่าพอกลางยกนี่ฉัตรเพชรตั้งตัวได้นี่ไม่กล้าเข้าแล้วครับ
อืม
เราสังเกตนะครับยืนห่างมากครับรามานี่
โอ้เริ่มมีร่องรอยแล้วครับบริเวณชายโครงด้านซ้ายของรามานี่ครับ ของฝากจากลำปางครับ
ซ้ายหน้าแค่คลำทานนะครับแต่ขวาหลังหลุดครับ
หลุดทั้งคู่ อืมแลกกันคนละทีโอ้ยฉัตรเพชรแถมไปอีกทีครับ อ้าววงในตีโอตีสู้ด้วยครับฉัตรเพชร
โอ้โหดูลูกป้ายหน้าครับกดลงไปเลย นี่ถือว่าอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับป้ายหน้า ขยับเข้ามาใกล้ๆครับฉัตรเพชร
โอ้ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยครับ
เนี่ยไม่กล้าออกหมัดนะครับรามานี่
โอ้ ระแวงระวังตัวเลยครับรามานี่ เอายังไงดีครับ ฉัตรเพชรเองก็รอจังหวะอยู่ครับ
แต่รามานี่ก็ไม่เดินเลยครับ อยู่แค่นี้แหละครับรักษาระยะห่าง
อ่ะเบิ้ลไปอีกสองทีครับฉัตรเพชร
อ่ะใจกล้าเลยครับรามานี่ครับใจกล้าหน่อย วืดกันทั้งคู่
โอ้ย โยกโยกอยู่ คือถ้ารามานี่ไม่เข้าโอ้ยกระไดแข่งไปอีกทีครับฉัตรเพชร
อ้าวโอ้โหลูกนี้
โอ้ ยโอ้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 ยอ่า
แม่แกแกแกจะก้มหลบหรือเปล่าครับหรือว่าแกขาอ่อน
หรือแกทิ้งตัวหลบอะครับ <laughs> จังหวะต่อเนื่องครับตามน้ำครับ
ผ่านยกสองครับโอ้โหยกนี้รามานี่นี่ ถนอมอาวุธจริงๆ
โหหน้าตายังใสอยู่เลยครับฉัตรเพชรส่วนคนนี้ครับโอ้แววตามีกังวลดูภาพช้าอีกทีครับ
เนี่ยต้นยกครับอาศัยช่วงจังหวะที่ ฉัตรเพชรยังตั้งตัวไม่ได้ครับเดินลุยใส่เลย
อันนี้เป็นจังหวะป้ายหน้าตีของฉัตรเพชรดูครับหัก โอ้จนเสียหลักลงไปกองกับพื้นเลยครับ นี่เตะหลุดครับ แม่ดีด้วยว่าจังหวะนี้ไม่โดนนะครับเป็นงั้นนี่โอ้โห ฟรีคิกเลยครับ
ยกที่สามครับ ดูว่าทั้งคู่จะมายังไงครับ เดินเข้ามาเลยครับฉัตรเพชรครับต่อยขวาไปทีหนึ่ง อ่ะรามานี่ถ้าไม่เดินครับฉัตรเพชรเดี๋ยวจัดให้
ฉัตรเพชรบอกถ้าพี่ไม่มาเดี๋ยวผมไปเองครับพี่
โดนอีกแล้วโอ้โห
นี่ครับ ผมมาพร้อมแข้งครับพี่โอ้โหแต่ละแข้งของแกนี่ โอ้โหแม่นยำแล้วก็หนักหน่วงเลยครับ
เนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเดินทำนี่อาวุธยิ่งหนักเลยนะครับฉัตรเพชร แล้วก็
โอ้แล้วที่สำคัญคือรามานี่นี่แกยังแก้แข้งของฉัตรเพชรไม่ได้ครับ
อ่ะโดนถีบสกัดไว้ มี footwork ครับพยายามจะใช้จังหวะฉาบฉวยครับรามานี่
โอ้แล้วเปิดซี่โครงแบบนี้มันเข้าร่องแข้งจริงๆครับ นั่นแหละครับ โอ
โอ้โห้
ยหลุดก็โดนอีก โอ้รามานี่จะแก้ยังไงครับยังคิดไม่ตกครับ
แข้งขวานี่เปิดไฟเลี้ยวรอเลยครับ ขยับเมื่อไหร่นี่หวดทันทีเลยครับ มาอีกแล้ว วงในประกบ นี่ครับประกบนี่รามานี่ก็ตีไม่ถนัดครับ
โอ้ถ้าไม่พลาดซะอย่างเดียวนี่โอ้โหฉัตรเพชรวันนี้นี่ ไม่น่ามีปัญหาครับอ้าวอ้าวต้องระวังเหมือนกันครับ
ที่จริงแข้งขวาแกดีนะครับรามานี่แต่ว่าแกออกน้อยไปหน่อย
แล้วก็ช้ากว่าฉัตรเพชรนะครับ
เรื่องหมัดไม่ต้องถามถึงเลยครับไม่กล้าออกเลยครับตอนนี้
คือออกหมัดแบบกล้ากลัวแบบนี้ครับรามานี่ครับโอ้ฉัตรเพชรก็เห็นนะครับ อ่ะนาทีสุดท้ายของการต่อสู้ครับ จะจบลงอย่างไรครับ อ้าวโดนเหมือนกันฉัตรเพชร ต้องระวังครับ
อ่ะต้องก็กล้าเลยครับรามานี่ครับ ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่าง
อ้าวหลุดอีก
อ่ะต่างคนต่างรอครับต่างคนต่างรอเข้ามาหวดขวาเต็มๆกินฟรีครับลูกนี้ แหมกว่าจะสวมบทอัศวินใจสิงห์นี่ก็ปาไปช่วงท้ายยกสามแล้วครับรามานี่
เวลามัน เหลือน้อยลงทุกทีแล้วครับสำหรับรามานี่ครับ
เนี่ยขยับเหมือนรอจังหวะแล้วมันไม่ได้นะครับหมดยกสุดท้าย
โอ้แล้วดูความน่ารักของฉัตรเพชรดูครับโอ้เด็กกว่าสิบสามปีครับ อ่าก้มคารวะรุ่นพี่ดูภาพช้าครับ โอ้แต่ อาวุธมวยนี่เหนือกว่าเยอะเลยครับดูครับดูแต่ละแข้งสิครับเนี่ย
โอ้โหลูกนี้ไต่สวยครับรามานี่แต่ว่ารีบลุกขึ้นมา
และผู้ชนะผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยครับ The winner goes to Red
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับไอ้หนูดาวรุ่งจากแดนเหนือครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้โหวันนี้พลังแข้งนี่